ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ ปรากฏการณ์ผีเสื้อ ศิลปิน Bodyslam feat. JoeyPhuwasit
ว้าว เคยมีคำกล่าวว่าเมื่อคลื่นลูกใหม่มาคลื่นเก่าๆก็อาจจะต้องหายไปนะครับ แต่ถ้าหากสองคลื่นรวมกันเป็นหนึ่งล่ะ มันก็คือ นะความสามารถที่จะกลายเป็นคลื่นลูกยักษ์มาขนาดมหึมาได้ครับ และนี่คือนิยามของการร่วมงานกันของ Bodyslam และโจอี้ภูวศิษฐ์นั่นเองครับสองศิลปิน แห่งค่าย Genie Records นั่นเองนะครับ ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์สั่นสะเทือนด้วยพลังงานและคุณภาพที่สูงสุดทำให้รางวัล Best Collaboration Song of the Year ในปีนี้ตกเป็นของปรากฏการณ์ผีเสื้อครับ Bodyslam feat กับโจอี้ภูวศิษฐ์ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะครับ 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 Best Collaboration Song of the Year ครับผม ลาเชิญกล่าวอะไรกับพวกเราสักนิดหนึ่งครับ เชิญครับ
ก็ ยังตื่นเต้นอยู่ฮะ เป็นวงดนตรีหน้าใหม่ก็เพิ่งมาร่วมงานกับเขาเป็น <laughs> ขอบคุณ The Guitar Mag นะครับที่ สร้างสรรค์รางวัลดีๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆวงดนตรีทุกๆศิลปินทุกๆแนวทุกๆค่ายนะครับให้ได้มี พื้นที่ได้ ในการ แบ่งปันประสบการณ์ดีๆร่วมกันรวมถึงเป็นการพื้นที่สร้างกำลังใจให้กับพวกเราในแต่ละปี แบบนี้นะครับขอบคุณ The Guitar Mag มากแล้วก็ ปรากฏการณ์ผีเสื้อขอบคุณโปรดิวเซอร์พวกเรานะครับพี่ออฟบิ๊กแอสนะครับ ที่วันนี้มาด้วยนะครับรวมถึง พี่โปโปเซนุกูลนะครับเนื้อเพลงนะครับแล้วก็ พี่โจอี้ภูวศิษฐ์นะครับสำหรับการให้เกียรติมาแจมทั้ง ร้องด้วยแล้วก็เล่น พิณด้วยนะครับขอบคุณโจอี้มากซึ่งวันนี้เสียดายที่โจอี้ ติดอยู่ต่างประเทศนะครับก็ขอแชร์รางวัลนี้กับโจอี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณค่าย Genie Records แล้วก็ Grammy นะครับที่ สนับสนุนพวกเรา Bodyslam ตลอด10 กว่าปีเกือบจะ20 ปีแล้วครับขอบคุณ The Guitar Mag แล้วก็ ขอบคุณแฟนๆ Body ยังตื่นเต้นมากอยู่ฮะขอบคุณแฟนๆ Bodyslam ตลอดมานะครับตลอด 22 ปีขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ทุกคนครับ Bodyslam yeah นะฮะนี่คือปรากฏการณ์ผีเสื้อนะครับนะ Bodyslam feat กับโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับเจ้าของรางวัลในปีนี้นั่นเองนะครับ